สวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบ เป็นอะไรที่แบบว่า intense มาก dramatic มากมีทั้งเรื่องราวดีๆ เรื่องราวร้ายๆ แย่ๆนะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าปีนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ทุกคนเราก็สู้มาจนได้นะคะ เราก็ต้องสู้กันต่อไปไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ไม่ว่า สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นยังไง เราต้องจับมือแล้วเราต้องสู้ไปด้วยกันนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวน้ำหอมในวันนี้นะคะฟ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามฟ้าในปีนี้ที่คอย support ฟ้าในปีนี้หรือว่าปีก่อนๆหรือว่าทั้งหมด สี่ ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่อยู่กับฟ้า support ฟ้าในช่องอาริฟ้านี้ วันนี้เราจะมารีวิวน้ำหอมที่ฟ้าใช้แล้วชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองเอาจริงๆแล้วหลายๆตัวในนี้เนี่ยแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเป็นน้ำหอมที่ฟ้าใช้มาแบบครึ่งชีวิตแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าใช้มาแล้ว สองถึงสาม ปีนะคะ แต่ว่าไม่ได้พูดถึงเลย วันนี้ฟ้าก็เลยจะรวบรวมน้ำหอมที่ฟ้าใช้และชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ที่ผ่านมาด้วยนะคะ ทุกคนในปีก่อนๆด้วยเนาะเพราะก็จะมี สอง หมวดหมู่ด้วยกันเลยนะคะ ก็คือเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะ fresh หน่อย ใช้ในวันสบายๆชิลๆนะคะ ไม่ intense มาก แล้วก็น้ำหอมที่ค่อนข้างที่จะ intense ที่เหมาะสำหรับวันที่เรารู้สึกว่าฮอยวันนี้ฉันสวยมาก ฉันอยากจะฉีดกลิ่นนี้เพื่อที่จะทำให้ฉันดูสวยขึ้นไปอีกเซ็กซี่ไปอีกในวันที่ฉันมั่นใจนะคะ ก็ประมาณนี้มี สอง หมวดหมู่ fresh กับ intense นะคะ คือต้องบอกเลยว่ารสนิยมน้ำหอมของฟ้าเปลี่ยนไปแล้วจากสมัยก่อนที่ชอบอะไรที่มันหวานแบบ candy ขนมลูกอม fruity หนักๆฟ้าจะชอบมาก แต่ว่าเหมือนยิ่งฟ้าแบบมีอายุมากคือฉันไม่ได้แก่แต่หมายถึงว่ายิ่งฉันมีอายุมากยิ่งขึ้น ฉันก็จะยิ่งชอบน้ำหอมที่มันหวานน้อยลงประมาณนี้นะคะ คือเอาจริงๆตอนนี้ฟ้าก็ยังคงชอบน้ำหอมที่หวานอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้หวานเหมือนสมัยก่อน อย่างสมัยก่อนเนี่ยฟ้าอาจจะชอบแบบความหวานสิบไปเลย แต่ตอนนี้อาจจะเหลือแค่ สามสี่ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นน้ำหอมที่เป็น signature ของฟ้าเลยก็ว่าได้เป็นน้ำหอมที่ฟ้าชอบมากใช้มาหลายปีมากน่าจะ ห้า ปีได้แล้วนะคะ ทุกคนเป็นน้ำหอมที่แบบว่าเหมาะสำหรับทุกโอกาสเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนไปอีเวนต์ไปไหนก็ตามไปทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่น้ำหอมกลิ่นนี้เป็นน้ำหอมที่ฟ้ารักที่สุดแล้วค่ะทุกคนนี่เลยค่ะทุกคนน้องคนนี้ก็คือ Lady Million นั่นเองนะคะ ชอบไม่ชอบก็จะหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็อันที่ สาม อันที่ สี่ แล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน คือแค่ packaging อ่ะมันก็เรียกชื่อฉันแล้ว คือแค่ packaging มันก็อาริฟ้ามากแล้ว เป็นน้ำหอมที่แบบว่าไม่ว่าวันนั้นฉันจะแต่งตัวแบบไหนแต่งหน้าแบบไหน ฉันก็จะใช้อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตดมนิดนึงเพราะเราดูพี่ไปมาเยอะพี่บรมวีนะคะ ที่ YouTube เราจะทำตามพี่เขาเนาะมันต้องแบบแล้วก็ เนี่ยทุกคนมันหอมมันสวย Luxury มันมันไม่เยอะเกินไป มันไม่ intense เกินไป มันไม่เอะอะเกินไป มันไม่พยายามจนเกินไป เสริมบุคลิกให้เราดูเซ็กซี่มากยิ่งขึ้น ให้เราดูสวยแพงมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ชอบมากเลย Lady Million จ้าเมื่อกี้ก็คือเป็นน้ำหอมอันดับหนึ่งในหัวใจของฟ้าเลยนะคะ แต่ว่าน้ำหอมต่อๆไปเนี่ยถัดไปเนี่ยจะไม่ได้เป็นการเรียงลำดับแล้วนะคะ ทุกคนก็คือหยิบอันไหนมาได้ก็รีวิวอันนั้นเลย แต่ตอนนี้เรายังอยู่ในหมวดหมู่ของความ fresh อยู่นะคะ ตัวต่อไปที่ชอบมากเลยนะคะ ทุกคนที่ให้ favorite of the year เลยซึ่งฟ้าเพิ่งได้มาไม่ถึง สาม เดือนนะคะ ทุกคนก็คือ Jo Malone ตัวนี้เลยนะคะ Jo Malone London Peony and Blush Suit Cologne นะคะ ทุกคนอันนี้คือหอมมาก ขออนุญาตฉีดแป๊บหนึ่งจะได้บรรยายกลิ่นที่ดีได้ดีกว่านี้ เนี่ย มันเป็นกลิ่นที่แบบเป็นดอกไม้สีขาวนึกออกไหมมันทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น <laughs> มันทำให้แบบสมมติว่าเธอเป็นคนแรดเนี่ย เธอจะแรดน้อยลงนิดนึง และเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่แบบว่าเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับกลางวันเลยนะคะ ทุกคนถ้ากลางคืนอันนี้อาจจะอ่อนเกินไป แต่วันไหนที่เราไปเดินห้างไปทำธุระไปแบบไปเที่ยวกับเพื่อนไปกินกาแฟไปคาเฟ่อะไรอย่างงี้ตัวนี้ก็จะเหมาะมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็น gift ที่ฟ้าได้มาจากพี่ไปนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ไปมากเลยนะคะ ที่เลือกกลิ่นนี้ให้ฟ้าเพราะฟ้าชอบมากจริงๆ ฉีดครั้งแรกก็คือชอบเลยนะคะทุกคน มันเป็นความ fresh ที่พอดี มันมีความหวานและมันมีความ floral ที่พอดี ส่วนตัวแล้วฟ้าไม่ชอบน้ำหอมที่มันเป็นดอกไม้เกินไปเพราะฟ้ารู้สึกว่ามันเหม็นเขียว แต่ว่าตัวนี้เนี่ยพอดีมากนะคะ ทุกคนชอบมาก เอาเป็นว่าถ้าอธิบายง่ายๆเลยก็คือ มันเป็นกลิ่น floral เป็นกลิ่น fresh เป็นกลิ่นหวานที่เหมาะสำหรับสาวที่ไม่ได้หวานจนเกินไปนึกออกไหมเพราะบางทีมันจะมีน้ำหอม fresh ที่แบบว่าเหมาะสำหรับสาวแบบคุณหนูคุณหนูเลย แต่ตัวนี้ไม่ได้เป็นคุณหนูขนาดนั้น ตัวนี้เป็นคุณหนูที่ยังเที่ยวผับอยู่นึกออกปะเฮ้ยแรงไหมชอบมากขอบคุณพี่ไปมากที่เลือกกลิ่นนี้ให้หนู I love ต่อไปนะคะทุกคนเราก็ยังอยู่กับความ fresh อยู่นะคะ ต่อไปก็คือ Viva La Juicy Noir ตัวนี้เลยใช่ไหมวะ อันนี้คือ Viva La Juicy Noir หรือเปล่า No no guys this is Viva La Juicy Rose นะคะทุกคน กลิ่นของน้องนะคะ ทุกคนก็ไปทาง fresh เลย ถ้าเทียบกับ Jo Malone ตัวนี้ก็คือตัวนี้เนี่ยจะ floral มากกว่านะคะ มีความ rose เข้ามานิดนึง คือต้องบอกเลยว่าฟ้าเนี่ยไม่ชอบน้ำหอมกลิ่น rose เพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้ากับฟ้าเท่าไหร่ แต่ตัวนี้เนี่ยมีความ rose เล็กๆ บางๆ จริง ๆ ที่พอดีมากๆ เป็นกลิ่นดอกไม้นะคะ ถ้าดมอาจจะไม่ค่อยอาจจะไม่ได้กลิ่น rose ขนาดนั้นด้วยซ้ำเป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่น floral ที่มีความขนมเข้ามานิดนึง ฉีดครั้งแรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเขียวนิดนึง แต่พอฉีดไว้แป๊บนึงนะคะ ทุกคนมันจะมีความเข้มขึ้นมาหน่อยความ light มันจะน้อยลงนะคะ ทุกคนอธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าหอมมากๆ ตัวนี้คือฉีดแล้วคนทักบ่อยมากเลยนะคะ สามารถฉีดเป็นมหาลัยได้ สามารถฉีดเป็นงานกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้แต่เหมาะสำหรับงานกลางวันมากกว่าเลิศ Viva La Juicy Rose ค่ะ ต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็ยังอยู่กับความ fresh อยู่นะคะ แต่ว่าตัวต่อไปเนี่ยอันนี้คือทีเด็ดมากๆ ชอบมากมากจริงๆ ตัวนี้คือเปิดโลกให้กับแบรนด์นี้ของฟ้าเลยนะคะ ก็คือ Burberry ตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ Burberry Her ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เธอใช่หรือเปล่า Guys, like, I have no idea what kind of Burberry this is, but I think it's Burberry Her นะคะ เหตุผลที่ซื้ออันนี้ก็คือคุณตู่ซาวติสไปงานอีเวนต์เขามาแล้วบอกว่ามันหอมมาก ดิฉันก็เลยไปดมมานะคะ ซึ่งก็หอมจริงๆ แต่ก็ซื้อไซส์เล็กมาเพราะว่ารู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น แต่ปรากฏว่าดิฉันใช้บ่อยมาก สิ่งหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่ฟ้าใช้น้องคนนี้บ่อยคือแน่นอนมันหอมมาก แต่ที่ชอบที่สุดเลยของตัวนี้ก็คือน้องเป็น base ที่ดีมากสำหรับน้ำหอมอื่นๆ อย่างเช่นฟ้าจะมีน้ำหอมที่มันค่อนข้างที่จะ intense มากหวานมากเข้มมาก แต่พอฟ้าฉีดตัวนี้ก่อนแล้วผสมกับตัว intense เนี่ย มันจะเป็นความละมุนที่พอดีมาก มันจะทำให้น้ำหอมที่ intense ของเราที่มันแรงของเราเนี่ย มัน soft ลงมานิดนึงนึกออกไหมคะ ตัวนี้ทำให้น้ำหอมมันหวานทุกอันมันหวานน้อยลง แล้วมันละมุนมันเข้ากันไปหมดเลยทุกคน และที่สำคัญ งงมาก อันนี้คือ Eau de Toilette แต่ทำให้น้ำหอมอื่นๆของฟ้าที่ไม่ติดทนติดทนเฉยเลยทุกคน แต่จะบอกว่าใช้เดี่ยวๆก็ดีนะคะ ทุกคนใช้เดี่ยวๆก็หอมน้องหอมมากๆ เป็นกลิ่น floral ที่พอดีนะคะ ทุกคนไม่ floral จนเกินไปเนาะ คือแบบฉีดครั้งแรกเนี่ยน้องจะมีความเป็นเบอร์รี่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่า base note ของน้องก็คือมีความแบบเซ็กซี่ขึ้นมา มีความนัว มีความละมุนขึ้นมา ก็คือจะมีวานิลา มีมัส มี woody ด้วยนะคะ ทุกคนก็เป็นน้ำหอม fresh ที่เหมาะสำหรับสาวที่มั่นใจในตัวเองนะคะ ทุกคนสาวมั่นอย่างงี้ ชอบมากดีมาก น้ำหอม fresh ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็คือ Burberry blush ตัวนี้เลย เหตุผลที่ซื้ออันนี้เป็นเพราะว่าดิฉันอยากได้ Burberry ที่เป็นสีดำมาก แต่คุณตู่เนี่ยใช้เป็นกลิ่น signature ของตัวเองดิฉันก็เลยไม่สามารถซื้อได้แต่ดิฉันก็อยากได้รุ่นนี้ที่เป็นฝาแบบนี้ ดิฉันก็เลยไปลองดมอันนี้มาค่ะ ซึ่งหอมมาก ถ้าให้นึกถึงบุคลิกของผู้หญิงที่ฉีดอันนี้ก็คือเป็นผู้หญิงที่แต่งหน้าอ่อนๆ คิ้วเข้มมาหน่อย ปัดมาสคาร่าอย่างเดียวไม่ลงอายแชโดว์ลง lip tint ลงลิปบาล์มเบาๆนะคะ ผมตรงไม่เซ็ตผมเยอะใส่สูทสีขาวมั่นใจในตัวเอง มีความสวย มีความแบบว่า ฉันเป็นผู้หญิงเรียบร้อยที่มีความมั่น มีความแบบว่าเป็นผู้หญิงที่มีคลาส มีเป็นผู้หญิงที่แบบว่า นิ่งๆ สวยๆ นึกออกปะเออ เป็นกลิ่นที่ประมาณนั้นเลยนะคะทุกคน กลิ่นนี้คือหอมและติดทนนานดีมาก ถ้าให้เทียบกับกลิ่นอื่นๆที่ฟ้าพูดไปในวันนี้เนี่ย ตัวนี้มีความ floral ที่สุดแล้ว มีความ flat ที่สุดแล้วนะคะ ทุกคน ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการไปทะเล หรือว่าไปจตุจักรไปที่ที่มันร้อนๆ แดดกลางวันอะไรอย่างงี้นึกออกไหมไม่เหมาะสำหรับงานกลางคืนนะคะ ทุกคน เพราะน้องมีความแหลมนิดนึง เข้าใจคำว่าแหลมปะคือมีความแบนนะไม่ค่อยไม่ค่อยนัว ไม่ค่อยละมุนขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่สะอาดมากทุกคนเป็นกลิ่นที่สะอาดมากจริงๆ ฟ้าจะชอบฉีดเวลาไปเดินจตุจักรไปเดินตลาดอย่างที่บอกไปเลยเพราะมันทำให้เรารู้สึก fresh มากยิ่งขึ้น เป็นน้ำหอมที่ fresh มากและติดทนนานมากเลยนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็เป็นตัวผสมที่ดีกับตัวอื่นเหมือนกันนะคะ ก็ตัวนี้ชอบมาก ก็ใครที่แบบว่าอยากได้น้ำหอมที่ fresh นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นน้ำหอม fresh ที่ดีมากๆเฮ้ยทุกคนครบแล้วนะคะสำหรับ category fresh ต่อไปนะคะ ทุกคนเราไปหมวดหมู่ intense sexy งานกลางคืน งานแบบว่าฉันฉีดกลิ่นนี้ฉันได้ผู้ชายกลับมา ยี่สิบแปด คนข้างๆฉันแน่นอนเป็นกลิ่นที่แบบว่า sexy sexy intense sexy แล้วก็ sexy แล้วก็มั่นใจมั่นใจมั่นใจวันไหนที่เรารู้สึกว่าเราสวยเราแต่งตาเข้มๆ smoky eye ไปงานกลางคืนอีเวนต์กลางคืนอยากให้ผู้ชายหันมามอง นี่เลยค่ะ category นี้คือเหมาะมากเลยค่ะทุกคน Intense ตัวแรกเลยนะคะ ที่ฟ้าใช้และชอบมากก็คือ Yves Saint Laurent Black Opium นั่นเองค่ะทุกคน อันนี้เป็นน้ำหอมที่เซ็กซี่เหลือเกิน มีความเป็นกาแฟ มีความเข้มๆ ถ้าให้นึกถึง character ผู้หญิงที่ใช้กลิ่นนี้ก็คือเป็นผู้หญิงที่แบบว่าใส่สูทสีดำ <laughs> เหมือนดิฉันนั่นเอง ไม่ใช่ใส่สูทสีดำมั่นใจในตัวเองมากๆ ใส่เสื้อหนังสีดำสามารถขี่มอเตอร์ไซค์เขาด้วยตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งผู้ชาย ดูแลตัวเองเป็นผู้หญิงที่แบบว่าฉันไม่ง้อผู้ชาย ฉันจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวตลอดชาติก็ได้เพราะฉันมีผู้ชายในสต็อกเยอะ แต่ฉันจะไม่เลือกใครเป็นคู่ชีวิตเพราะฉันแซ่บเกินไปที่จะมีคู่ชีวิตนึกออกปะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าแซ่บมีแต่ความแซ่บและมีแต่ความแซ่บมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ ทุกคนก็คือ Black Opium ตัวนี้ของ Yves Saint Laurent เลยนะคะ ยังไงดี ถ้าให้นึกถึงสีก็คือตามแพ็กเกจเลยค่ะทุกคนมีความดำดำวิงวิงมีความแบบน้ำตาลเข้มแบบนี้คือนึกถึงสีแบบนั้นเลย มีความนวลละมุนมากแบบกลมๆมันกลิ่นกลมๆมันกลิ่นนัวๆไม่มีความ fresh ใดๆเลยแม้แต่น้อยนะคะทุกคนตัวนี้ก็ intense สำหรับฟ้าอยู่นะคะ มีความหวานที่ก็ค่อนข้างที่จะหวานแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้น่ารำคาญเกินไปตัวนี้อาจจะฉีดเยอะไม่ค่อยได้นะคะ อาจจะฉีดแค่แบบสามสเปรย์สาม spritz แค่นั้นเองถ้ามากกว่านั้นมันอาจจะเยอะจนเกินไป ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเคยชอบมากๆครั้งหนึ่งแล้วมีช่วงหนึ่งที่เลิกใช้ไปเลยเพราะรู้สึกว่ามันมันแรงเกินไปสำหรับอากาศประเทศไทย แต่ว่าพอกลับมาใช้แล้วก็เอามาผสมกับ Burberry her นี้คือเข้ากันดีมากสองตัวนี้ผสมกันคือ perfect match ค่ะทุกคนเข้ากันได้ดีมากๆ และทุกครั้งที่ฟ้าผสมสองอันนี้ด้วยกันนะคะ จะมีคนทักตลอดว่าคุณฟ้าน้ำหอมหอมมากมีความเซ็กซี่ก็นั่นเลยค่ะใครที่อยากเซ็กซี่นะคะ combination นี้คือดีมาก ก็ใครที่เที่ยวผับนะคะ กลิ่นนี้เหมาะมากๆ ใครที่เที่ยวกลางคืนหรือว่าใครที่จะไปอีเวนต์เป็นงานแต่งงานอยากสวยอยากเซ็กซี่อยากปังก็อันนี้ดีงามมากเลยนะคะ ตัวนี้คือเด็ดค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนซึ่งอันนี้คือช็อกโลกมากฟ้าซื้อเมื่อ สอง วันที่แล้วคือ สี่สิบแปด ชั่วโมงที่แล้ว ฉันเพิ่งได้น้องคนนี้มา แต่ฉันให้น้องคนนี้เป็น favorite เลยค่ะทุกคน มันหอมมากและมันก็ถูกมากแต่กลิ่นคือเหมือนแบบเหมือนน้ำหอมราคาหลักหมื่นเลยนะคะ ทุกคนอันนี้คือ confirm เลย น้ำหอมตัวนั้นก็คือน้ำหอมของ Zara Men ค่ะ Oh my god อันนี้คือฟ้าไปรอคุณแฟนช้อปปิ้งอยู่นะคะ และระหว่างรอฟ้ากับพี่ฟ้าสาริกาเนี่ยก็ไปลองดมน้ำหอมผู้ชายดูซึ่งฟ้ากับพี่ฟ้าสาริกาเนี่ยดมพร้อมกันแล้วแบบมองหน้ากันแล้วแบบว่าเฮ้ยหอมมาก คือดมครั้งแรกก็หอมแล้ว พอฉีดไว้ที่ตัวยิ่งหอมค่ะทุกคนมันดีมาก เป็นน้ำหอมยูนิเซ็กซ์ที่ perfect มาก เฮ้ยแกมันเซ็กซี่มากมันหอมมาก อันนี้ฟ้าซื้อไซส์เล็กมานะคะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ความติดทนนาน performance ก็ไม่ได้แย่เลยนะคะทุกคน มันเป็นกลิ่นที่แบบถ้าฟ้าได้กลิ่นเมื่อ สอง ปีที่แล้ว หรือว่าปีที่แล้วฟ้าอาจจะไม่ชอบ แต่ต้องขอบคุณพี่ไปมากเลยที่เปิดโลกน้ำหอมของฟ้าได้เยอะมาก มันเป็นกลิ่นอะไรไม่รู้ฉันเรียกกลิ่นนี้ไม่เป็นน่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบพี่ไปเปรียบเทียบให้แล้ว น้องค่อนข้างที่จะคล้าย Creed Aventus นะคะทุกคนแล้วก็ Mont Blanc Explorer นะคะ ก็ใครที่รู้จัก Creed Aventus แล้วก็ Mont Blanc Explorer ตัวนี้เป็น dupe ที่ดีมากกลิ่นเขาจะประมาณนั้น กลิ่นนี้นะคะ ทุกคนเป็นกลิ่นที่ตรงข้ามกับคำว่าลูกคุณหนูเลยค่ะ เป็นกลิ่นที่ตรงข้ามกับสาวหวานเลยค่ะ ทุกคนส่วนตัวแล้วนะเพราะรู้สึกว่ากลิ่นนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครที่แบบว่ากล้าแต่งตัวขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่งตัวโทนสีดำมีความมั่นใจในตัวเอง ถ้าใครที่แบบว่าสายหวานสาย floral fruity เนี่ยอันนี้ไม่เหมาะเลย อันนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะมีความ unique สูงมาก แต่เป็นของซาร่าแกฉันช็อกมาก มันดีงามมากจริงๆตัวนี้วันนี้ฉันก็ฉีดอยู่แล้ววันนี้ฉันก็จะฉีดเพิ่มอีกแบบเฮ้ย guys like it's so nice you guys have to try it out ตัวต่อไปนะคะทุกคนก็เป็นของครอบครัว Dolce and Gabbana นะคะ นี่เลยนะคะทุกคนอันนี้คือ Dolce and Gabbana The Only One ซึ่ง The Only One เนี่ยมีทั้งหมด สองแพ็กเกจด้วยกันเป็นแพ็กเกจสีแดงแล้วเป็นสีดำอันนี้ ซึ่งสีดำอันนี้ก็จะ intense นะคะทุกคน ตัวนี้คือบอกเลยว่าหวานค่ะทุกคน มีความหวาน มีความเข้มมาก มีความ intense มาก วันไหนที่ฟ้าแบบว่ารู้สึกเซ็กซี่ใส่ส้นสูงแต่งตัวสวยๆเป็นงานกลางคืน ฉีดตัวนี้คือแบบเสริมความรู้สึกของเราในวันนั้นมาก ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น เซ็กซี่มากยิ่งขึ้น กลิ่นนี้ทำให้ฟ้ารู้สึกถึงห้องแบบมีความเป็น Fifty Shades of Grey อะทุกคน Fifty Shades of Grey จริงๆเป็นผู้ชายใช่ปะแต่ลองคิดเป็นเวอร์ชันผู้หญิงอะเป็นแบบนั้นเลย มีความมั่น มีความเซ็กซี่ มีความแซ่บ มีความแบบว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้มีแฟน แต่ฉันก็ไม่ได้การต้องการที่จะมีปะ ฉันอยู่ตัวคนเดียวฉันก็สวยอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าไม่มีใครอยากได้ฉันนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบฉันนะ แต่ฉันเลือกมากกว่า นึกออกปะ ส่วนตัวแล้วตอนที่ฟ้าได้กลิ่นครั้งแรกฟ้านึกถึงเชอร์รี่เลย จริง ๆ คือนึกถึงเชอร์รี่เลย แต่เท่าที่ฟ้าไปทำการบ้านมามันไม่ใช่เชอร์รี่นึกออกปะมันทำให้ฟ้านึกถึงเชอร์รี่อยู่บนไอศครีมของสเวนเซ่นนะคะทุกคน อย่างนั้นเลย คือโจทย์ของฟ้าตอนที่ฟ้าไปเลือกน้ำหอมในวันนั้นก็คือฟ้าอยากได้น้ำหอมที่เข้มมาก เซ็กซี่มากๆ แบบเข้มๆเซ็กซี่และ unique เพราะกลิ่นนี้เนี่ยส่วนตัวแล้วฟ้ารู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบว่าไม่ได้ทั่วไปนึกออกมาคือไม่ค่อยมีใครใช้กลิ่นแบบนี้นะคะทุกคนฟ้าก็เลยชอบตัวนี้ ซึ่งโจทย์ในวันนั้นก็คืออยากได้กลิ่นเซ็กซี่ที่แบบเออไม่ได้มีใครใช้เยอะขนาดนั้นประมาณนี้นะคะทุกคน ตัวนี้ไม่ต้องฉีดเยอะมากนะคะ ทุกคนอาจจะแค่แบบว่า หนึ่ง สอง สาม แค่นั้นนะคะ ไม่ต้องฉีดเยอะมากเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ intense มากเลยนะคะ อันนี้คือเขาบอกเลยว่าเป็น Eau de Perfume Intense นะคะ ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะ intense มากๆ ตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะเลยสำหรับงานกลางวัน งานกลางวันคือ no ค่ะ ทุกคนไม่ควรเลยตัวนี้ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันแรงไปนิดนึง นอกจากว่าจะฉีดน้อยๆ ฉีดไม่เยอะนะคะ ถ้าฉีดเยอะฟ้ารู้สึกว่ามันแรงไปสำหรับอากาศประเทศไทยเนาะ ตัวนี้ถ้าให้พูดถึงก็คือผู้หญิงที่ใส่แบบชุดชั้นในลูกไม้เลยค่ะทุกคนลูกไม้ใส่ถุงน่องเซ็กซี่แบบว่าเฮ้ยชุดนอนไม่ได้นอนอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าให้พูดถึง character ของน้ำหอมตัวนี้ก็อย่างนั้นเลย ถ้าฉีดตัวนี้แล้วไปเดทกับผู้ชายฉันบอกเลยว่า เธอได้ผัวแน่ ในส่วนของ performance นะคะทุกคนก็คือติดทนนานเลยนะคะ ตัวนี้ดีงามมากชอบมาก ตัวต่อไปนะคะสำหรับน้ำหอมที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเซ็กซี่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือ Versace Dylan Blue ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นกลิ่นที่เรียกได้ว่าเป็นกลิ่น signature ของฟ้าเลยก็ว่าได้เพราะว่าฟ้าฉีดบ่อยมาก ตัวนี้ ตัวนี้เอาจริงๆมันไม่ได้ intense มันไม่ได้เข้มมันไม่ได้เซ็กซี่ขนาดนั้น มันก็มีความอยู่ระหว่างกลางส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสามารถฉีดได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะคะทุกคน ตัวนี้คือติดทนนานมากทุกคนคือฉีดทั้งวันอยู่ทั้งวัน ไม่ว่ากลางวันเธอจะทำอะไรกลางคืนเธอจะทำอะไรเธอจะไปอยู่ที่ไหนจะเหงื่อแตกจะอะไรก็ตามกลิ่นนี้คือติดทนนานมาก แต่ว่าแล้วแต่คนนะเพราะว่าคุณตู่สาวติ๊กใช้ตัวนี้แล้วไม่ติดเลยค่ะ แต่ดิฉันใช้แล้วทน มาก ทนแบบทนมากๆ ทีนี้ character ที่เหมาะกับกลิ่นนี้ก็คือเป็นสาวอาสาวมั่นอีกแล้ว คือส่วนตัวแล้วฟ้ารู้สึกว่าน้ำหอมที่ฟ้าใช้มันมีความแบบว่า มีความมั่นใจในตัวเองนิดนึง ซึ่งฉันก็เป็นคนมั่นใจในตัวเอง There's nothing wrong with that. It's okay to be confident, girl you know There's nothing bad with that. It's even amazing to be confident in yourself. เหมาะสำหรับสาวที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะทุกคนนึกออกปะขับรถด้วยตัวเอง ดิฉันไม่ต้องการให้ใครมาขับให้ดิฉัน ดิฉันดูแลตัวเองได้ ดิฉัน strong พอ เป็นกลิ่นที่เหมาะสำหรับผู้หญิงที่ถ้ามีแฟนก็คือแฟนกลัวเมียมากนึกออกปะเป็นกลิ่นที่มีความ bossy มีความแบบเป็นผู้นำนะคะ ทุกคนสำหรับกลิ่นนี้ มันเป็นกลิ่นที่แบบมันไม่ได้เข้มแล้วมันก็ไม่ได้ fresh จนเกินไปมันอยู่ตรงกลางที่พอดีมากๆ ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่ฉีดแล้วคนทักบ่อยมากว่าใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรนะคะ ทุกคนก็ตัวนี้ชอบมาก เหมาะสำหรับสาวเท่สาวที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีความแบบว่า strong woman นะคะ ใครที่อยากได้น้ำหอมที่ติดทนนาน สามารถฉีดได้ทั้งสองโอกาสไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนนะคะ ก็แนะนำ Versace Dylan Blue เลยดีงามมาก น้ำหอมตัวสุดท้ายนะคะ ที่ฟ้าใช้ในวันที่ฟ้ารู้สึกสวยและเซ็กซี่มาก ก็คือ Giorgio Armani Sì นั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นกลิ่นที่คนก็ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ฟ้าก็ชอบกลิ่นนี้มากไม่แปลกใจเลยที่ทำไมคนใช้เยอะเพราะมันก็หอมมากจริง ๆ ตัวนี้ฟ้าจะใช้ในวันที่ฟ้าอยากเป็นผู้หญิงที่แบบมีความสวยนะ มีความเซ็กซี่ แต่ฉันอยากเรียบร้อยนิดนึง ถึงแม้ว่าฉันจะสวย ฉันจะเซ็กซี่ แต่ฉันก็จะแบบนั่งนิ่งๆ สวยๆแบบ นึกออกปะแบบ จะไม่ทำอะไรจะไม่เต้นเยอะจะไม่ไม่มั่นใจเกินไปจะมีความเป็นผู้หญิงที่ถ่อมตัวลงมาหน่อยเป็นผู้หญิงเซ็กซี่ที่มีความเปราะบางบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างงี้ ไม่ได้แข็งกร้านจนเกินไปนะคะ ทุกคนประมาณนี้ อย่างเช่น Versace Dylan Blue เนี่ยถ้าฉีดเป็นผู้ชายอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มั่นใจเกินไปไหมแต่กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ถ้าเราฉีดแล้วเนี่ยผู้ชายหันมามองแน่นอนค่ะว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร เพราะมันหอมมาก เป็นกลิ่นที่นัว มีความหวานที่พอดีไม่หวานจนเกินไป เป็นเซ็กซี่ที่เป็นผู้หญิงเซ็กซี่เลย เป็นผู้หญิงสวยๆเลย ไม่มีความเท่เข้ามาเลยนะคะ ทุกคนสำหรับตัวนี้ ฉีดแล้วเรารู้สึกเรานิ่งขึ้นแล้วสวยแล้วรู้สึกว่าแบบสปอตไลท์มันอยู่ที่เราอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นกลิ่นที่ฉีดแล้วรู้สึกสวยมาก นั่นแหละค่ะทุกคนก็จบลงไปแล้วนะคะ That's a wrap นะคะสำหรับการรีวิวน้ำหอมที่ฟ้าใช้และชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ คือต้องบอกเลยว่าฟ้าเนี่ยไม่ใช่ expert ด้านน้ำหอมเลยฟ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญฟ้าไม่ได้เก่งด้านน้ำหอมเลย วันนี้ก็รีวิวให้ฟังแบบเท่าที่ตัวเองเข้าใจ เท่าที่ฟ้าเข้าใจ ดิฉันก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ลองผิดลองถูกชอบอะไรก็ซื้ออันนั้นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการบอกต่อประสบการณ์ของฟ้านะคะ ทุกคนว่าฟ้ารู้สึกยังไงหลังจากที่ใช้น้ำหอมเหล่านี้เนาะ ก็ไม่ได้ expert ไม่ได้โปรนะคะทุกคน ยังไงฟ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ และที่สำคัญอย่างที่บอกไปเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบ ก็ เฮ้ยทุกคนขอบคุณทุกคนที่อยู่กับเรามานานขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนที่คอย support เราในปี สองพันยี่สิบ สำหรับทุกคนที่กำลังท้อกับชีวิตเจอเรื่องเครียดกับชีวิตอยู่ก็สู้ๆนะคะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ เราต้องเจออุปสรรค เราต้องเจอเรื่องเครียด เราต้องเจออะไรที่มันทำให้เราท้อ แต่นั่นคือชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องลุกขึ้นมาสู้ค่ะ เราร้องไห้ได้เราเสียใจได้เราผิดหวังได้ แต่อย่าลืมลุกขึ้นมาสู้ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาที่หนักแค่ไหนเหนื่อยใจแค่ไหน ฟ้าขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ลุกขึ้นมาสู้ต่อไปนะคะ ขนาดตัวฟ้าเองใน YouTube ใน Instagram ชีวิตฟ้าดูดีดูมีความสุข แต่ฟ้าเองก็มีเรื่องเครียดเหมือนกัน ฟ้าเองก็มีอุปสรรคที่ฟ้าต้องสู้เหมือนกัน ก็อยากให้เราสู้ไปด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน ขอให้ทุกคนไม่เจอเรื่องเครียด ขอให้มีแต่คนดีๆอยู่ในชีวิต ขอให้มีแต่คนดีๆที่เข้ามาในชีวิต ขอให้คนที่ไม่ดีออกไปจากชีวิต ขอให้ทุกคนเจอแต่เรื่องราวดีๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีที่ดีที่สุด และที่สำคัญขอให้เราอยู่กันแบบนี้ไปตลอดไปนะคะ ขอบคุณทุกคนจากหัวใจและที่ support ฟ้ามาตลอดทั้งปีและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่ฟ้าเป็นบล็อกเกอร์ ใครที่มีอะไรในใจอยากจะพิมพ์มาเม้าท์มอยกับฟ้าก่อนปีใหม่นี้ก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะคะ ใครที่อยากให้ฟ้าเปลี่ยนแปลงอะไรติชมฟ้าได้หมดเลยฟ้าแบบน้อมรับมากฟ้าก็อยากจะปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทุกคนเหมือนกันนะคะนั่นเลยค่ะทุกคนรักทุกคนมากรักทุกคนจากหัวใจจริงๆ ถ้าวันนี้ฟ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคนก็จะไม่มีฟ้าในวันนี้ ถ้าวันนี้ฟ้าทำคลิปและไม่มีใครดูก็ไม่มีประโยชน์ที่ฟ้าจะทำคลิป ดังนั้นขอบคุณมากๆ แล้วก็รักทุกคนมากๆ ขอให้อยู่แบบนี้ตลอดไปนะคะ Happy New Year ค่ะทุกคนจะร้องไห้แล้ว Happy New Year ค่ะทุกคน I love you guys so much. Thank you for your support. เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ บ๊ายบาย